สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก ว่าดูแท้ดูยังไงนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างกันทั้งหมดสองเนื้อนะครับ ก็คือเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับจำนวนการจัดสร้างก็คือเนื้อเงินสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ เนื้อทองแดงสร้าง ห้าหมื่น เหรียญนะครับ โดยมีทั้งหมดห้าบล็อกนะครับบล็อกนิยมเสาอากาศนะครับ แล้วก็บล็อกที่สองก็คือบล็อกเขี้ยว บล็อกที่สามก็คือ บล็อกสิบโท บล็อกที่สี่ก็คือบล็อกสายฝน แล้วก็บล็อกสุดท้ายก็คือบล็อกธรรมดานะฮะทีนี้ผมจะแนะนำวิธีการแยกบล็อกเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีแค่ ตัวอย่างแค่บล็อกเดียวนะก็คือเหรียญนี้นะก็คือบล็อกสิบโทนะฮะทีนี้ผมจะแนะนำว่าดูยังไงนะครับ ก็คือถ้าเป็นบล็อกนิยมเสาอากาศนะครับ ก็จะมีเส้น เส้นแตกอยู่ตรงนี้นะฮะขึ้นไปนะเขาเรียกว่าเส้นเสาอากาศนะวิธีดูนะครับ แล้วก็บล็อกเขี้ยวนะฮะบล็อกเขี้ยวก็คือจะตรงเข่าหลวงพ่อนะตรงลายกระหนกเข่าหลวงพ่อจะมีเส้นขีด แล้วก็ผ้าด้านหลังนะฮะจะจะมีรอยจิกตรงนี้นะฮะนี่จิกอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้างล่างนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจะดูเป็นบล็อกเขี้ยวนะฮะแล้วก็บล็อกต่อไปก็คือบล็อกสายฝนนะบล็อกสายฝนนะจะจะมีเส้นคู่นะฮะตรงมาหาเขาหลวงพ่อนี่นะฮะแล้วก็ในพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้น เส้นแตกนะเป็นสายฝนเลยฮะกระจายนะฮะทั้งทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะอ่าแล้วก็ด้านหลังฮะถ้าดูบล็อกสายฝนฮะตรงตรงนี้นะฮะสังเกตตรงนี้นะฮะที่เขาภาษาพระเรียกว่าซองปืนนะบล็อกสายฝนจะไม่มีตรงนี้นะครับ แต่ว่าบล็อกอื่นจะมีนะฮะแล้วก็จุดอีกอันนึงก็ที่สังเกตก็คือ ตรงหน้านะฮะถ้าเป็นบล็อกอื่นจะมีเขี้ยวไอจะมีเส้นแตกนะตรงนั้นแต่ว่าบล็อกสายฝนจะไม่มีนะครับอ่าแล้วต่อไปก็คือบล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดาดูยังไงก็คือให้ดูตรงที่ปลายสระโอตรงนี้นะฮะจะมีเส้นขีดอยู่นะฮะแล้วก็ตรงร่องกระโหลกตรงนี้นะฮะจะมีเส้นขีดขีดเนี่ยขีดขีดสองเส้นนะครับอ่าส่วนบล็อกสิบโทดูยังไงฮะก็คือเหรียญนี้นะฮะก็คือผมที่เหรียญที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยฮะก็คือตรงอ่าตรงสระโอตรงนี้นะฮะนี่ฮะจะมีเส้นขีดเข้าไปสองเส้นนี่ฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมครับนี่นี่เห็นไหมครับชัดเจนนะฮะนี่ฮะนี่เขาเรียกว่าสิบโทนะโอเคครับผมทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ดูแท้นะฮะก็คือวิธีดูแท้ก็คือด้านหลังฮะ ขอบเหรียญจะต้องเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ให้สังเกตตรงจุดมุมนี้นะครับนี่ทั้งสองฝั่งนะฮะนี่เขาเรียกว่าคลิปปิ้นนะคลิปปิ้นจะต้องเป็นตรงนี้เลยนะฮะจะเป็นคลิปปิ้นสามเหลี่ยมนะฮะแต่ตอนเกิดจากการตัดนะฮะตรงนี้นะฮะนี่เราจะมีร่องตรงนี้นะฮะนี่ฮะเนี่ยของแท้ของแท้ต้องมีนะฮะของเก๊ยังไม่มีนะฮะแล้วก็ รูเจาะเหรียญฮะจะเรียบร้อยนะครับนี่ครับขอบหลังจะไม่มีรอยถอดพิมพ์นะแล้วก็รอบเหรียญเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าคลิปปิ้นนะครับอ่า แล้วก็ตัวหนังสือคมชัดนะครับอ่าเกิดที่เกิดจากไอ้ บล็อกแท้นะครับนี่จะต้องคมชัดคมชัดแล้วก็เป็นแท่งๆนะฮะต้องมีความคมชัดนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับซูมให้ดูเลย เห็นไหมครับนี่ฮะนี่แล้วก็จะมีเส้นรัศมีกระจายรอบๆเหรียญเนี่ยที่เกิดจากบล็อกแท้นะครับทีนี้ต่อไปเรามาดูก็คือดูตัวตัดนะครับนี่ ตัวตัดจะเป็นลักษณะการตัดฉีกนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวดูให้ดู อ่านี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยเป็นการตัดฉีกนะครับเนี่ยตัดขึ้นมาหน่อยตัดมาครึ่งนึงก็ฉีกนะครับตัดมาครึ่งนึงก็ฉีกนะนี่ดูอีกด้านนึงก็เหมือนกันนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ตัดฉีกนะครับตัดลงมาครึ่งนึงก็ฉีกนะครับนี่ฮะ นี่รอยฉีกชัดเจนนะครับนี่อ่า โอเคครับอ่าแล้วก็ผมจะแนะนำอีกจุดหนึ่งนะ <laughs> ไอ้จุดนี้ก็คือไว้ดูเลยว่าพระแท้ไหมอ่าถ้าถ้าถ้าเข้าข่ายลักษณะนี้มีโอกาสแท้กันแล้วกันนะจุดที่ผมสังเกตเลยก็คือถ้าพระวางอยู่ที่ที่โต๊ะหรืออยู่ที่กองอะไรก็ช่างนะหรือว่าอยู่ตรงไหนก็ช่างนะคือผมจะสังเกตตรงตรงขอบเหรียญด้านข้างนะสองสองสองฝั่งนี้นะฮะก็คือปลายนี่นะจะต้องเป็นตัดนะจะต้องเป็นไอ้ ตัดลงมาเลยฮะจะต้องปลายตัดลงมาทั้งสองด้านเลยนะแล้วก็ ดูตรงที่ กระหนก <laughs> ลายกระหนกตรงสุดท้ายนะตรงนี้จะเป็นทึบเลยนะฮะด้านด้านด้านขวามือของเรานะฮะจะทึบแล้วก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะฮะส่วนด้านด้านซ้ายมือลายกระหนกก็ยังเป็นลายกระหนกอยู่นะฮะอ่านะฮะนี่ครับนี่แล้วถ้าเจอลักษณะนี้ผมผมถึงจะหยิบขึ้นมาส่องนะ <laughs> ถึงจะมีโอกาสแท้นะครับอ่าโอเคครับผมวันนี้ผมก็จบการแนะนำวิธีการดูเหรียญระฆัง หลวงพ่อเกษมปี สองพันห้าร้อยสิบหก เบื้องต้นนะครับทีนี้ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากผมนะครับโปรดกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ